บางท่านเองก็เป็นผู้ที่ให้ทานมานิดหน่อยรักษาศีลมานิดหน่อยก็ไม่เจริญภาวนาเลยก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะนำมาสู่ตระกูลต่ำหรือเกิดมาในความเป็นมนุษย์ในส่วนที่ไม่ดีอาจจะขัดสนไม่ดีเหมือนครอบครัวของคนอื่นที่เขาสร้างเหตุปัจจัยที่มาดีกว่าหรือบางท่านเองก็อาจจะไม่เคยให้ทานไม่ให้ทานเลยเกิดมาก็ลำบากยากจนเพราะฉะนั้นเราเองเมื่อมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้วณปัจจุบันเมื่อเรารู้วิบากกรรมเก่าของเราเราก็สร้างเหตุปัจจัยใหม่ไปในทางที่ดีดีกว่าเราเองยอมจำนนต่อกรรมเก่าเพราะการที่เราเองจำนนต่อกรรมเก่าเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้หลายๆท่านเองมีความทุกข์ก็คือไม่สร้างเหตุปัจจัยไม่อยู่ในศีลในธรรมไม่ให้ทานไม่รักษาศีลหรือไม่ภาวนาเลยใช้ชีวิตไปตามตัณหาความอยากของตัวเองอย่างเนี้ยมามืดก็อาจจะไปมืดคือมามืดนี่หมายถึงว่าเราเกิดมาลำบากยากจนแล้วไปมืดก็ไปในทางที่ลำบากไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกไปสู่ที่มืดมาจากตรงไหนก็กลับไปสู่ตรงนั้นอันนี้ก็ไม่ดีเราเองแก้ไขได้อย่างน้อยก็สร้างเหตุปัจจัยที่ดีขึ้นไม่ต้องไปมืดก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยใหม่ไปในทางที่ดีเกิดมาลำบากยากจนพอไม่สร้างเหตุปัจจัยใหม่พอยอมจำนนก็มีกินมั่งไม่มีกินมั่งชีวิตมันไม่ดีขึ้นพอไม่ดีขึ้นเราก็ไปโทษคนโน้นโทษคนนี้ว่าเป็นเพราะคนโน้นคนนี้โทษพ่อแม่โทษคนรอบตัวว่าสิ่งที่มาเป็นอย่างนี้เป็นเพราะคนอื่นอย่างนี้กายเนี้ยคือกรรมเก่าได้กรรมเก่ามาแล้วแต่ว่าไม่อาศัยกรรมเก่าหรือวิบากกรรมเนี้ยสร้างเหตุปัจจัยใหม่เมื่อไม่รู้ไม่เห็นสัจจะความจริงนี้เพราะว่าไม่ได้คบหากัลยาณมิตรนะไม่ได้ฟังธรรมก็เลยไม่ได้รู้ในเรื่องพวกนี้ก็ไปโทษแต่คนอื่นแล้วก็สร้างเหตุปัจจัยที่ไม่ดีต่อไปอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะแก้สิ่งที่เราผิดพลาดมาแล้วเรามีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันคือการแก้ไขถ้าเรายังไม่หลุดพ้นอย่างน้อยมันก็ไปในทางดีบ้างดีกว่าเราเองจมปลักอยู่กับวิบากกรรมเก่าอย่างน้อยก็ให้มีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจมีศีล5ที่บริบูรณ์หรือถ้ารักษาศีลไม่ได้ทุกข้อนะเราเองไม่สามารถที่จะรักษาศีลได้หมดก็พยายามหมั่นที่จะฟังธรรมเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็ฟังธรรมไปก่อน